สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีก คลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ชุดซึ่งออกก่อนหน้านี้ไป2คลิป นะครับก็คือคลิปเกี่ยวกับ การแนะนำวิธีเคลือบเงานะครับ การเคลือบเงาโดยที่ไม่ต้องใช้ อะไรรองพื้นก่อน นะครับอาทิเช่น น้ำ เชลขาวนะครับอย่างเชลขาวอย่างอะไรพวกนี้เราไม่ต้องรองพื้น นะครับอยู่ๆก็พอขัดได้ที่แล้วก็เคลือบด้วยยูรีเทนเลย นะครับ ซึ่ง ในคลิปเราก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าใช้ยูรีเทนตัวไหน นะครับ ก็เคลือบทั้งหมด3รอบนะครับ3รอบนะครับก็ออกมาในแนวนี้นะครับ พร้อมทั้งที่ตั้งโชว์นะครับที่ตั้งโชว์ก็อาจจะไม่เห็นได้ยกให้ดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอา ตัวนี้ลง ไม่ต้องลงก็ได้ครับเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะครับ จะให้ดูที่ตั้งโชว์ นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับสำหรับที่ตั้งโชว์ เป็นที่ตั้งโชว์ไม้จัน นะครับเป็นไม้จัน นะครับซึ่งลูกค้าสั่งพร้อมกับขวาน นะครับ ที่ตั้งโชว์ตัวนี้กันนะครับอันละ500 บาทนะครับอัน500 บาท นะครับ ส่วนท่านใดสมาชิกท่านใด FC ท่านใดที่สนใจ ในชิ้นงานของช่างนะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับเป็นงานสั่งทำทุกชิ้น นะครับชุดต่อไปพอจบจากชุดนี้แล้ว นะครับก็จะขึ้นอีกนะครับเฉพาะขวาน8เล่ม นะครับเฉพาะขวาน8เล่ม มีดอีก1เล่มนะครับแล้วก็เป็นมีด ที่ลูกค้าส่งมานะครับเป็นลูกค้าส่งมาประกอบด้ามฝัก นะครับ1เล่มแล้วก็เป็นมีดที่ช่างได้ ลงมือทำไว้นะครับแต่ยังไม่เสร็จ นะครับยังไม่เสร็จลูกค้าพอดีลูกค้าเขาอยากได้ นะครับก็เลยอาจจะต้องทำพร้อมกันนะครับแต่อันนั้นก็เหลืออีกไม่มากเลยครับเป็นมีดแล่ นะครับเป็นมีดแล่ ก็เหลือแค่เก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยก็น่าจะเสร็จนะครับสรุปแล้ว ชุดต่อไปนี้จะเป็น งานขวานนะครับ8เล่ม นะครับงานมีดอีก1เล่ม นะครับแล้วก็ยังมีงานคมแฝกนะครับอีก1ด้ามนะครับแล้วก็กระบอง นะครับกระบองที่ ใช้ปรับจราจรนะครับกระบองของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอีก1อันนะครับพร้อมกับคมแฝก นะครับซึ่งทางลูกค้าเขาก็บอกนะครับว่าไม่ได้เอาไปใช้งานจริง นะครับเพื่อจะเอาไปโชว์ไว้เฉยๆนะครับเป็นงานสะสม นะครับ ช่วงนี้คิวนะครับยาวจนถึงสิ้นเดือนตุลานะครับวันนี้ วันที่5นะครับวันที่5กันยายน นะครับคิวตอนนี้ถึงสิ้นเดือนตุลาแล้วนะครับท่านที่จะมาสั่งใหม่ ต่อไปก็ต้องเป็นคิวของเดือนพฤศจิกายน นะครับ เพราะว่าช่างได้หยุดงานสั่งไปอยู่ 3-4 เดือนนะครับเพื่อเคลียร์งานเก่าให้จบ นะครับอันนี้เป็นงานเริ่มเป็นงานชุดใหม่แล้วนะครับเป็นงานชุดที่ หลังจากที่เราหยุดพักสั่งจองกันไปพักหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นชุด ที่จะเริ่มต้นใหม่ นะครับก็ มีมาเรื่อยๆนะครับแต่ช่วงนี้จะหนักไปทางงานขวาน นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดเล่มนี้กันเลยนะครับ ขออนุญาตเอาที่ตั้งโชว์ออกก่อน นะครับ ครับที่ตั้งโชว์ก็จะลักษณะนี้นะครับ เราจะตั้งได้ ทั้ง คว่ำและก็หงายนะครับ หงายก็จะลักษณะแบบนี้ นะครับ ครับก็จะลักษณะแบบนี้หงาย หรือจะคว่ำก็ลักษณะอย่างเมื่อสักครู่นะครับคว่ำก็ลักษณะแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวยกที่ตั้งโชว์ออกก่อนนะครับ ขวานเล่มนี้เป็นขวาน ไวกิ้งนะครับคมแหลมนะครับคม6นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายนอกกันก่อน มาชมกันชัดๆนะครับไม่ได้รีวิวอะไรมากมายเพียงแต่อาจจะมาให้ชมความเงานะครับหลังจากที่เราได้แนะนำไปแล้ว นะครับความเงาของชิ้นงาน นะครับ เป็นไม้พยุงดำไฟนะครับ ส่วนตัวด้ามจะติดไฟเยอะนะครับติดไฟเยอะหน่อย นะครับ จะมีดำช่วงตรงหัวขวานนี้นะครับ ส่วนท้ายก็จะ สีแดง ครับ ฝังเหรียญครุฑ นะครับด้วย นะครับ ก็อย่างที่บอกกันนะครับเราจะทำร่องนิ้วจับนะครับจับถนัดนะครับลูกค้า ไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าร่องนิ้วจะไปเกะกะจะจับได้ไม่ถนัด นะครับสมมุติว่าเราจะฟันอะไรก็จับส่วนท้ายตรงนี้เลยนะครับจับส่วนท้ายตรงนี้เลย แต่ถ้าจะหั่นจะสับอะไรบนเขียงนะครับเราขยับลงมานิดนึงก็ได้นะครับก็จับได้อยู่ นะครับถนัดอยู่ นะครับปอกไม่ต้องกลัวหลุดนะครับรับประกันเรื่องปอกไม่ต้องกลัวหลุด นะครับ จะมีความฟิตความแน่นแล้วก็การตอกลิ่ม นะครับเราจะตอกลิ่มแบบแข็งแรงเลยนะครับแล้วก็มีการฝัง ทองแดงนะครับฝังทองแดงเพื่อที่จะโชว์ด้านหน้าของ ตัวลิ่มตัวนี้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ นะครับก็จะ balance สมดุลกันนะครับเพราะช่างเคยบอกทุกครั้งนะครับ เกี่ยวกับการทำมีดทำขวาน นะครับ มันจะต้อง balance กันทั้งหมดนะครับอย่างมีดก็ต้องทั้งตัวมีดทั้งด้ามนะครับ ทั้งปลอกมีดฝักมีดนะครับ มันจะต้องใส่เข้าไปแล้วมันจะต้อง smooth มันจะต้องดูแล้วกลมกลืน นะครับ บอกเราจะไม่ทำใหญ่เทอะทะเกะกะนะครับ ไม่จะทำยาวจนมาจนถึงนี่หรืออะไรแบบ ถือไปหรือพกพาไปมันลำบากนะครับ แบบนี้จะกระทัดรัด นะครับ เวลาเราใส่ ย่ามสะพายก็สะดวกนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุด นะครับ ไม่ต้องกลัวหลุด นะครับ มันจะมีความแน่นมากนะครับ แต่วิธีการเอาออกจะง่ายมากนะครับ จะง่ายมากนะครับ ใช้มือรองตรงนี้นะครับ ผมจะพยายามแนะนำทุกคลิปนะครับ เกี่ยวกับ การดึง ขวานออกจากปลอกนะครับ จะจับตรงนี้นะครับ จับทำใช้วิธีเดียวนี้เลยนะครับ ถ้าจะไปจับอย่างอื่นอันตรายมากนะครับ เพราะว่าขวานมีความคมสูง นะครับ เราจับตรงส่วนตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็จับท้ายด้ามแล้วก็ยกแค่ท้ายด้ามขึ้นแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะหลุดออกมานะครับ เวลาใส่เข้าไปก็ใส่ด้านหน้า ด้านหน้าให้หน้าชิดนะครับ ให้หน้าชิดปลอกทางด้านหน้าเลย นะครับ แล้วก็กดลงไป นะครับ แบบนี้ นะครับ มันก็จะอยู่ นะครับ เวลาออกเราก็จับแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้น นะครับ คม 6 นิ้วนะครับ คม 6 นิ้วก็หมายถึง ความกว้างของคมนะครับ จะมีคมแหลมคมตัดนะครับ คมตัดก็ชมกันไปแล้วเมื่อกี้ที่แล้วคมตัดก็จะประมาณนี้ นะครับ คมแหลมก็จะแหลมมาแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อยู่นอกปลอกนะครับ ไม่มีปลอกแล้ว คมขวานก็ต้องมา smooth กันต้องรับกันนะครับ เราจะทำประมาณนี้นะครับ FC หรือว่าพี่น้องช่างที่เป็นมือใหม่นะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างเลย นะครับ ทำให้มัน smooth กันรับกันนะครับ อย่าให้มันดู เกะกะ นะครับ ครับจะประมาณนี้นะครับ เวลาไปตั้งโชว์ไป อวดคนอื่นนะครับ เราก็จะได้ไม่อายใคร นะครับ ท้ายด้าม นะครับ ความ ตรงนะครับของคม กับท้ายด้ามนะครับ จะต้องตรงนะครับ ถ้าเราใส่ใบเฉียงเมื่อไรนะครับ ถ้าเราใส่ไปแล้วเกิดความเฉียง ไปทางด้านซ้ายหรือว่าเฉียงไปด้านขวานะครับ เวลาไปฟันนะครับ ลูกค้าอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ มันอาจจะทำให้ใบขวานนี้พลิกไปพลิกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะต้องตรง นะครับ จะต้องตรงเป๊ะนะครับ เราจะต้อง ขีด เส้นตำแหน่งนี้เอาไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าแต่ช่างก็ได้แนะนำไปหมดแล้วนะครับ วิธีการ ที่จะใส่หัวขวานนะครับ ก็จะต้องตรงประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชมกันชัดๆนะครับ ความเงานะครับของ ยูริเทนตัวนี้นะครับ เราไม่ได้ย้อมสีแต่อย่างใดนะครับ ท่านที่ได้ชมคลิป แรกไปแล้วนะครับ ที่เราได้ ทำคลิปลงไปนะครับ ก็จะได้เห็นแล้วว่าเรา ได้เคลือบพ่นนะครับโดยใช้กาพ่นลงไปเลย นะครับ ไม่มีการรองพื้น ไม่มีการย้อมสี นะครับ กล้องก็ไม่ได้แต่งสีแต่อย่างใดนะครับ สีก็จะสดใสมากนะครับ โดยเฉพาะตัวปลอก นะครับ ชมกันชัดๆนะครับ ปลอกเราก็จะยกซุ้ม นะครับด้วยนะครับถ้ามองจากทางด้านหน้าก็จะลักษณะนี้นะครับ ตรงซุ้มตรงนี้จะยก เป็นมุมจั่วนะครับ เหมือนจั่วหลังคาบ้านนะครับ เหมือนจั่วหลังคา นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเอกลักษณ์ของเราก็คือเราพยายามเน้นออกมาเป็นไทยๆนะครับ ให้มีความเป็นไทยปนไปอยู่ในเนื้องานของเราด้วย นะครับในส่วนตรงนี้ก็จะคล้ายๆเป็นลายกระหนก นะครับ ประมาณนี้ครับ เล่มนี้ทิ้งผิวไฟเหมือนเดิมนะครับ สีดำก็คือผิวไฟทิ้งผิวไฟนะครับ ขัด ขาวเฉพาะช่วงคมนะครับ แล้วก็ ตอนนี้รับคมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบความคมกันนิดนึง นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงท้ายด้ามนี้ก่อนนะครับ ความคมลงตำแหน่งตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไล่มากลางใบนะครับ เดี๋ยวเราลองมา ทางส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนนี้บ้างนะครับ ดาบมันชิ้นเล็กนะครับ จับไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวขอแผ่นใหม่นะครับ ความคมก็จะเราจะรับคมประมาณนี้เลยนะครับ พร้อมที่ จะให้ลูกค้าเอาไปใช้งานนะครับ นะครับความคมก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็คงมีเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ ติดตาม ช่อง YouTube ของมนชัยคมในฝักนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ขอ กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับกับคลิปที่มีประโยชน์นะครับเอาประโยชน์เอาความรู้มามอบให้กับท่าน นะครับ มนชัยคมในฝัก นะครับหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ add ไลน์มานะครับ 0960195696นะครับเป็นเบอร์โทรแล้วก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วย นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมขอบคุณครับสวัสดีครับ